สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้กับผมพามาดูบ้านนะ รูปลักษณ์ทรงโมเดิร์นเนี่ยพี่ทรงโมเดิร์นใช่ไหมฮะ ทรงโมเดิร์นนะครับผมราคาล้านสามนะ รวมทั้งค่าช่างค่าของนะครับผมนะทั้งหมดกี่ห้องนอนพี่
สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้อง
สามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัว
ห้องรับแขกหนึ่งห้องโถง
ห้อง อ๋อห้องรับแขกแล้วก็ห้องห้องโถงนะห้องโถงก็คือห้องห้องรับแขกนะอ๋อนี่ครับผม
โถงก็โถงแขกก็แขกแล้วก็มีอีกห้องพัก
อ๋อมีห้องพักต่างหากโอ้โหหลังใหญ่มากเลยครับผมดูดูรอบๆบ้านหน่อยครับ โอ้โหสวยมากเลยพี่ กว้างมากเลยนะเนี่ย
ใช่
ทั้งหมดร้อยประมาณร้อยสี่สิบตารางวานะ อืม
ร้อยสี่สิบแปด
ฮะ ร้อยสี่สิบแปดตารางวาครับผมดูรอบบ้านนะ เดี๋ยวพาเดินรอบบ้านก่อนนะครับโอ้สวยมากเลยครับผมนะดู อันนี้ยังไม่เรียบร้อยยังไม่ติดแอร์ใช่ไหมเนี่ย
ยัง
ยังมีลงแอร์อะไรอีกเนาะ
ค่ะเดี๋ยว รอลูกสาวอยู่
ครับผมดูบ้านครับดู ดูบริเวณรอบๆบ้านนะครับโอ้โห นี่ด้านหลังครับด้านหลัง โอ้โห ดูด้านบนนะครับอือสวยมากเลยทรงโมเดิร์นนะเนี่ย ดูครับผมดู สวยมากเลยครับ ดูรอบข้างนี่รอบข้างโอ้โหกว้างมากเลยบ้านหลังนี้ครับผมนะ ร้อยสี่สิบตารางวานะครับผมนะ โอ้โห ทรงโมเดิร์นทรงโมเดิร์น หน้าต่างกระจกหมดเลยครับผมนะติดไฟรอบบ้านเลยครับสวยมากเลยครับผมนะ มาดูตรงหน้าบ้านครับดูหน้าบ้านกันนะครับ ส่งหน้าบ้านนะ
พี่เดินขึ้นมาก็ได้
ครับเดี๋ยวเข้าไปอันนี้ถ่ายรอบบ้านก่อนครับผมนะถ่ายรอบบ้านดูก่อน
นั่นแหละพี่เดินขึ้นไปได้เลย
เนี่ยบันไดบันไดหน้าบ้านครับผมนะครับ บันไดหน้าบ้าน
เปิดกดยอดไลค์เยอะ
โอ้ยไปไปเป็นเลยครับพี่ขอบคุณมากแหมเอ้ย เนี่ยดูครับดูครับโอ้นี่บันนี่บันไดทีนี้เรามาดูภายในบ้านนะครับผมนี่บริเวณหน้าบ้านครับบริเวณหน้าบ้าน
ๆยังไม่ได้เอาของ
มีมีระเบียงนั่งด้วยนะครับตรงนี้ดู มีระเบียงนั่งสวยงามมากเลยครับผมนะโอ้คลาสสิกมากเลยตอนเย็นนั่ง
ใช่อากาศดี
จิบกาแฟครับผมนะ ญาติมาเพื่อนมานี่บริเวณนั่งโอ้โห
ลงเฟอร์นิเจอร์หวายอะไรอย่างนี้สวย
ครับผมนะ ครับดูทีนี้ดูภายในครับขออนุญาตแวะดินะ
เปิดเลย
เฮ้ยพี่
ไม่เป็นไรยังไม่ได้ทำความสะอาดพี่เข้าไปได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้บ้าน โอ้ปูพื้นกระเบื้องหินอ่อนข้างในพี่
ใช่
พื้นหินอ่อนครับพี่อัน
กลัวลื่นล้ม หนูก็เลยเอาพื้นนี้
หินอ่อน หินอ่อนสีขาวใช่ไหมพี่
ใช่
หินอ่อนสีขาวครับผมโอ้โหหินอ่อน นี่ต้องเคลือบเงาอีกไหมหรือว่าไงเนี่ย
ไม่เคลือบอะค่ะแต่ว่าเราต้องเช็ดทำความสะอาด
อ๋อไม่เคลือบ อันนี้ห้อง
เท้าออกไป
คุณพี่นี่ห้องอะไรนี่ห้องนอนหรือว่าอะไร
ในห้องรับแขก
โอ้แค่ห้องรับแขกครับพี่นะนี่ห้องรับแขกครับพี่ โอ้โห แค่ห้องรับแขกก็สุดยอดแล้วเนี่ย สวยมากๆเลยพี่ครับบ้านพี่เนี่ยโอ้โหน่าอยู่มากเลย ติดโคมไฟอย่างสวยเลยทุกคนครับผมนะดูว่าโอ้โห นี่แค่ห้องรับแขกนะพี่นะ ยังไม่รวมห้องนอนเลยนี่ห้องรับแขกอย่างหรูเลยครับเนี่ย โอ้โห
อันนั้นห้องพัก
จบ อันนี้
นี่ห้องนอน
แล้วก็นี่มีห้องมาดูห้องพระครับผมห้องนี่ห้องพระใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้แค่ห้องพระนะอย่างสวยเลยไหมสวยมากๆเลยพี่ นี่ครับผมห้องพระนะ ห้องพระอยู่ด้านหน้าเลยครับผมนะ นะครับผมเป็นกระตูกระจกหมดเลยฮะ
ใช่กระจก
ประตูกระจกนะอย่างดีแล้วผมนะ ครับผมนี่เฉพาะห้องโถงนี่กว้างประมาณเท่าไหร่ได้พี่ดิ โหกว้างมากเลยห้องโถงครับกว้างมากเลยฮะ
ห้องโถง
สามเมตร ยาวประมาณ
สิบ
สิบ
น่าจะได้อยู่
สามสิบตารางเมตรได้มึงเฉพาะเฉพาะห้องห้องโถงนะ
อันนี้ยังไม่ได้ทำค่ะนั่นห้องครัว
นะครับผมนะ ไปดูห้องห้องห้องนอนก่อนห้องนอนดูห้องนอน
อันนี้มันจะเละแล้วพี่
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ยังไม่ได้ใส่ของนอนสนๆกว่า
อันนี้อันนี้ห้องห้องนอนครับผมโหห้องนอนอย่างคลาสสิกเลยครับผมนะ
ไม่มีของเจ้าของบ้าน
กว้างมากเลยครับผมนะ ดูห้องนอนครับห้องนอน
มีห้องน้ำในตัว
ห้องนอนอันนี้ห้องใหญ่สุดเลยใช่ไหมเนี่ย
อืม ใช่ห้องไหนดูได้พี่
ห้องนอน สำหรับเจ้าบ้านเลยนะเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟนะพี่นะ
อืม
ตรงนี้เป็นห้องน้ำครับโอ้โหห้องน้ำอย่างสวยเลยพี่นะ สวยกว่าโรงแรมอีกพี่ จริงโรงแรมบางบางโรงแรมไม่ได้แบบนี้นะเนี่ย พี่เลือกเฟอร์นิเจอร์อย่างดีเลยเนี่ยนะ
ยังเดี๋ยวลงเฟอร์นิเจอร์ก่อนยังไม่
โอ้ โอ้นี่ครับผมกระเบื้อง
แต่แล้วก็ยังมีปัญหาเรื่องช่างนี่แหละช่างเดิม
นี่ครับผมมีช่องระบายลมเรียบร้อยนะ
ค่ะ
โอ้โห ติดติดติดกระเบื้องรอบบ้านหมดเลยนะเนี่ยดูนะกระเบื้องห้องน้ำนะ
ห้องน้ำแบบติดแล้วมันได้ทำความสะอาดง่าย
อืมอืมอืมสวยมากพี่สวยมากยอมรับเลยว่าสวยจริงๆบ้านหลังนี้ โอ้โหแล้วก็มา ห้องครัว
อันนี้ห้องห้องเล็กๆอ่า
เดี๋ยวดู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 นี่ห้องครัวครับห้องครัวโอ้โห นี่ห้องครัวพี่นะ
ยังยังยังไม่ได้อะไร
ห้องครัวแค่โต๊ะก็ยังกินขายโต๊ะไม่กี่หมื่นนะเนี่ยที่ซื้อมาเนี่ย
ตอนนี้ไม่ถึงได้โปรเขาลดให้เจ็ดแปดพันมั้งจำไม่ได้แล้วค่ะ
อืม เจ็ดแปดพันนี่ดูห้องครัวนะโหนี่นี่เป็นบ้าน
แต่อันเนี้ยสองหมื่นกว่านะ
นี่เฉพาะเฉพาะ
เนี่ยอืมมีเตาแก๊สด้วย
อันนี้คือซื้อเป็นซื้อเป็นชุดเลยใช่ไหมเนี่ยพี่
ใช่ค่ะอืม
เฉพาะชุดห้องครัวนะแบบสองหมื่นกว่าครับพี่
ยังเตาแก๊สอยู่แต่ยังไม่ได้ใส่มีเตาแก๊สให้
นี่นี่ถ้าไม่ใช่เศรษฐีที่ทำไม่ได้นะบ้านหลังนี้นะมัน
อืม <laughs> ไม่ใช่สีแล้ว
ดูว่าโอ้ ดูว่าดูว่า โอ้โห อันนี้เขาเรียกอะไรนะไอ้เฟอร์นิเจอร์ที่ตกตกแต่งห้องครัวนี่เขาเรียกอะไร
ใช่มันมันไปในโฮมโปรได้เลย
มันยี่ ยี่ห้ออะไรเขาเรียก
ไม่มียี่ห้อหรอกค่ะมันเป็นของโฮมโปรมันมีให้เลือก
อ๋อไม่มียี่ห้อ อ๋ออันนี้ของโฮมโปรนะโฮมโปร
เยอะโฮมโปรอืม
โอ้
ประตูเนี่ยแพงแต่สวยเอามาพ่นสี
ประตูประตูไม้อะไรพี่ประตูไม้อะไรฮะ
ไม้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 เต็ง
โอ้ประตูไม้เต็งครับผมอย่างดีแล้ว
เอ้ยไม้เต็งหรือไม้แดงนี่แหละจำไม่ได้
อ๋อไม้เต็งกับไม้แดงหรือไม้แดง
มันประมาณหกพัน
อย่างเหนียวเลยครับผมนะ
หกพันอืม
ครับผมแล้ว อันนี้ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำเราเหมือนกัน
ห้องน้ำด้านนอกครับเมื่อกี้ห้องน้ำห้องในครัว ไปห้องน้ำในห้องนอน มีห้องน้ำ ห้องน้ำรวมเขาเรียกห้องน้ำรวม
น้ำรวมใช่
โอ้โหสวยมากเลยครับผมนะดูเบื้องนะ ติดกระจกอย่างดีเลยพี่นะ
ช่างมันรั้นไง
สวยมากๆเลย
ถ้าช่างมันไม่รั้นเราบ้านเราไม่เละ
ยังสวยกว่านี้อีกนะ ที่สุดทำนานมากแล้วบ้านหลังนี้นะ
ค่ะโอ้ยจะปีละค่ะ
ทีนี้มาดูห้องนอนอันนี้ห้องนอนใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
เนี่ยจะทำให้ใส่ทุกห้องเท่ากันนะพี่
ห้องนอนเท่ากันแต่ห้องนอนมีห้องน้ำเท่ากันมี
ไม่ห้องนู้นใหญ่กว่าเพื่อน
ใหญ่กว่าเพื่อนอันนี้ห้องนอนนะโอ้ห้องนอนครับดูห้องนอนครับผม
นอนเออ
ห้องนอนนี้ไว้สำหรับลูกหรือว่าไง
ใช่มีลูกมีอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ห้องนอนลูกนะผมนะ เนี่ยห้องนอนกว้างมากเลยครับสี่คูณสี่นะพวกนะ กว้างนะ
สี่คูณสี่จุดห้า
สี่คูณสี่จุดห้านะตารางเมตรความกว้างของห้อง
ประมาณ
ครับอย่าลืมว่าบ้านราคาล้านล้านสามล้านสี่เหรอจ๊ะ
ล้านสาม
ล้านสามนะล้านสาม นะครับเราครบอย่างนี้พี่เนี่ยครบไหมนี่ ใช่ป่ะ
ครบแล้ว
ครบไหมนี่หนึ่งสองสามสี่
ครบแล้วค่ะครบแล้ว
อันนี้ดูไฟนะเขาเรียกไฟเลยพี่
อันนี้มันไฟจักรยานแต่ยังไม่ได้ใส่ล้อ
โอ้ยังสวยแล้ว
หลอดไฟยังไม่พร้อม
แค่ตกแต่งภายในนี่ก็เกือบจะแสนแล้วนะพี่นะ
สองแสนนะคะ
เฉพาะตกแต่งนี่ของแสนนะพี่
ไม่หมายถึงว่าของยังไม่เข้าอ่ะน่าจะสองแสนแต่พวกนี้มัน
คือหมายถึงว่าของที่เราเตรียมที่จะตกแต่ง
แต่ที่เห็นเห็นเนี่ยคือล้านสาม
อ่าคือว่าตกแต่งนี้อีกประมาณแสนหนึ่งรวมๆประมาณสองแสน
สองแสนที่รักเอว่า
อยู่ประมาณเกือบล้านห้านะพี่นะ
ใช่
คือตกแต่งภายในก็เกือบสองแสน
อ่าเฟอร์นิเจอร์อะค่ะห้าพัน
โอ้โห สุดยอดเลยพี่บ้านพี่นี่
ค่ะ
สุดยอดมากๆพี่ลืมปิดไฟแล้วเหรอพี่หรือว่าเปิดไฟไว้นี่
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวปิดเอง
โอ้ดูครับผมสวยมากเลยครับผม
มันมา
ติดแอร์กี่ตัวพี่ว่าคาดว่าเนี่ย
สองตัวห้องรับแขกกับห้องเราห้อง
มีมีมีสั่งจองไว้ยังพี่
มี
อ๋อจองไว้แล้วนะบางทีมันไม่เป็นไรครับพี่ดีแล้วเพราะผมไม่ได้ทำแอร์นะผมก็ถาม
แล้ว วางแผนไว้
โดยเฉพาะเฟอร์นิเจอร์ด้านหน้าด้านหน้านี่ก็ทำเองเหรอพี่เนี่ยหรือว่าไงฮะ
อ๋อนี่ค่ะเออ
เป็นเฟอร์นิเจอร์
เขาทำเองใช่เขาเป็นช่าง
ทำจากอะไรถังหรือว่าไงเนี่ย
ถังซื้อถังมาแล้วก็ทำเอง
ดูครับ เฟอร์นิเจอร์ดูเฟอร์นิเจอร์ครับเฟอร์นิเจอร์นั่งกินเบียร์กินเหล้าหน้าบ้านนะผมนะเอ้ย
ขวดเหล้าเต็มเลยจะถ่ายขวดเหล้าไม่ให้เขาเห็นนะ
กินเบียร์ อ่าไม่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 นี่ครับผมนะ เขารับห้อง
โดม
รับแขกครับผมนะแค่เฟอร์นิเจอร์กินขาดแล้วผมนะ
อันนี้ทำสั่งได้นะ
ฮะชุดเท่าไหร่พี่
แฟนทำได้
ชุดเท่าไหร่ครับ
ห้าพันเท่าไหร่ห้าพันห้า
อืมอืมแหมบ้านเราก็ปูเสือก็พอแล้วพี่เอ้ยอย่าไปนั่นเลยเราไม่รวยขนาดนั้น
เอาแต่คลาสสิกนะ
บ้านผมแค่ปูเสือผืนหนึ่งประมาณร้อยยี่สิบบาทก็อยู่อยู่ได้แล้ว
สวัสดีครับ
นะดูดูบริเวณหน้าบ้านอีกทีครับผมนะบริเวณหน้าบ้านนะผม สวยจริงๆครับผมหลังนี้ หาไม่ได้แล้วครับบ้านราคานี้
มาลูกแอร์เมื่อคืนนองมามันเหยียบลูก
นี่ครับผมบ้านราคาล้านสามนะ
ขานั่น
ล้านสี่ครับล้านสี่นะพี่รวมยังไม่รวมที่ดินนะ ล้านสี่ยังไม่รวมที่ดินนะนะ
ไม่รวม
อ๋อเฉพาะค่าของกับค่าช่างนะเนี่ย อ่าครับผมเดี๋ยวซูมดูนิดนึงฮะเดี๋ยวซูมดู โอ้โหดูหลังคาบ้านนะแค่จัว ทรงโมเดิร์นครับทรงโมเดิร์น
สวยหมดเลย ขนาดยังไม่แปรงฟันยังสวยนะลุงนี่ปากหวานจัง
อืม
กินกาแฟคะเดี๋ยวหนูเอาน้ำร้อนให้
อ่า อ่า เดี๋ยวบริเวณบ้านครับทรงบ้านนะ
ที่นี่ก็มีกาแฟลุง
เดี๋ยวซูม
ก่อนนะ
ดูรอบบ้านอีกทีครับผมนะเพื่อเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ
ได้ไหมหกหมื่น
สวยจริงๆครับสวยจริงๆไม่ได้สวยเล่นๆนะ
เอาลุงจะขายเหมือนกัน
โอ้โห สวยมาก
พ่อพ่อพี่กุ้ง
นี่ครับนี่ครับ
เจ็ดสิบลุงเท่าไหร่เท่ากันไหม พ่อก็เจ็ดเท่าไหร่นะพ่อ